สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีต่อไปค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ คอนเทนต์ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ Next Station ค่ะ เรามาวางแผนการเดินทางชีวิตร่วมกันกับเพื่อนๆชาวราศีตุลค่ะ เปรียบชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางด้วยรถไฟสายขบวนนี้นะคะ ขึ้นแล้ว ได้เรียนรู้อะไรบ้างระหว่างการเดินทางชีวิต หรือไปกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ พระให้คุณนะคะได้โชคดีค่ะ มีโชคลาภดีค่ะ ตั้งแต่ ดาวพฤหัสย้ายราศี 8 เมษายน เลยนะคะ การเงินดีมากค่ะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนค่ะ มีบริวารมากมายเลยค่ะ เดินทางไกลๆได้พบรักก็ได้พบรักกับคนที่อ่อนวัยกว่านะคะ การเดินทางไกลก็ได้พบคู่ค่ะ คู่ค้าคนรักคู่ครองนะตนเองในการเงินนะคะ การเงินนะคะตนเองเลยร่วมกันกับคนรักนะ ก็มีเกณฑ์นะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะบุตรหลานบริวารดีมากนะคะ มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีมาก รุ่งเรืองค่ะมีครอบครัวใหญ่ในรอบ 30 ปีนี้เลยนะคะตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 เดินทางไกลนะมีญาติเยอะเลย เสาเป็นสี่กลัคนานะคะ กลิ่นหอมฉุยเลยนะคะ ในเรื่องของการที่ตนเองผูกพันมั่นคงครอบครัวใหญ่ ได้ รับแรงสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ 5 ธันวาคม 63 ความมั่นคงแข็งแรงกับครอบครัวเป็นคนที่มีกายจิตใจเข้มแข็งนะคะต่อยอดไปถึง 1 มีนาคม 66 ก็เป็นผู้มีสติปัญญาเชี่ยวชาญที่แตกฉานนะร่วมกันกับคนรักนะคะบุตรหลานบริวารนี้เขาผู้อ่อนวัยกว่าชอบทำการงานโลดโผนสุขภาพแข็งแรงการเงินของตนเองนี่ก็มีความคิดที่จะลงทุนมีการเงินเก็บออมในบัญชีธนาคารแล้วนะคะมีความคิดที่จะลงทุนนะใกล้ไกลนะคะ ก็ติดต่อค้าขาย กับต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลกับต่างชาตินี้นะบุตรหลานบริวารนี่ดีมากต่างถิ่นต่างประเทศนะงานออนไลน์ก็ดีค่ะ ตนเองนะคะยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะพระรหัสให้คุณนะคะด้วยสติปัญญา ความรู้ความสามารถนะคะมีโชคลาภจากพระการถือศีลปฏิบัติธรรมเข้าวัดฟังธรรมนี่ก็ เป็น ผู้แตกฉานในวิชาการนะอันนี้ก็ได้ ถ่ายทอดวิชาความรู้ ด้าน สติปัญญาความรู้ความสามารถดีมากนะทำงานรูทีนตารางเป็นประจำชีวิตนะคะ ก็ได้พบกับการเงินที่มั่นคง มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนอันนี้ก็ได้แต่งงานแล้วพบรักตกหลุมรักก็ได้ทำงานที่รักงานศิลปะนะคะ ก็ชีวิตสบายแล้วไม่รีบร้อนคนใจเย็นค่ะอันนี้ก็ได้พบกับสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็ได้พบรักทางไกลชีวิตลงตัวแล้วกับคนรักที่อ่อนวัยกว่านะคะก็ร่วมกันเดินทางค้าขายใกล้ๆนะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เลือดลมแข็งขันขยันดีค่ะอายุยืนค่ะ งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพเป็นวิทยากรสมัยใหม่แล้วก็เป็น นักโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับอาหารสุขภาพนี่ดีมาก สิ่งที่ปรารถนาก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วนะคะความมั่นคงฐานะการเงินดีมากก็ธุรกิจก็มั่นคง ธุรกิจเล็กๆร่วมทำกันก็มั่นคงนะกับคนรักนะทำมายาวนานแล้วนะคะอันนี้ก็ ที่ผ่านมาแล้วนะคะก็ได้สร้างความมั่นคงธุรกิจนี่ก็ได้ เป็นอธิการบดีผู้บริหารจัดการงานนะมีโรงงานโรงเรียน ใหญ่โตเป็นของตนเองมั่นคงอยู่จนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ ก็ได้ พระให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะถือศีลปฏิบัติธรรมก็จะได้พบกับการที่ตนเอง ได้เป็นครูบาอาจารย์นะคะเลือดลมดีค่ะก็ได้ทำการงานรุ่งเรืองได้พบกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะไปดูอีกฝ่ายค่ะคนรัก พอใจในสิ่งที่มีวาสนาขึ้นสูงแล้วนะคะไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตนะคะ สิ่งที่ได้มาก็ได้พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในระเบียบวินัยประเพณีค่ะ นี่ก็ได้พบกับความมั่นคงของชีวิต รักแล้วนะได้พบ กัน แบบเพื่อนนะคะ เป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ชอบทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเลยนะคะ โชคดีค่ะงานหนักงานเหน็ดเหนื่อยนี้ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครรวยแล้วค่ะเป็นเศรษฐี สิ่งที่ปรารถนาก็ฐานะมั่นคงแล้วนะการเงินดีมากค่ะ ก็ได้พบกับ การติดต่อค้าขายงานออนไลน์งานทางไกลคราวนี้ก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ สติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะแคล่วคล่องว่องไว คราวนี้ก็มีบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาญาติมิตรพี่น้องคนเก่งนะคะก็ได้พบกับ นารีอุปถัมภ์นะคะการงานนี้ก็ได้พบแต่ผู้ที่มีความเก่ง ความสามารถในการงานได้พบกับผู้มีประสบการณ์แวดล้อมทั้งฐานะการเงินและการงาน งานนี้ ก็ได้ มีผู้คนมาชุมนุมฟูลมูลปาร์ตี้นะคะกับการงานบริหารนี้คนรักสงบนะเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาค่ะ คนเงียบนะคะสิ่งที่ได้มาก็ ชอบ นำตัวเองไปอยู่ในสถานที่ว่างเวงวิเวกวิเวโหวนะคะชอบทำสมาธินะคะสติปัญญาเนี่ยอันนี้ก็คือ การห่างไกล จากญาติมิตร ก็ ไปฝึกสมาธินะคะปัญญา เมื่อมีสมาธิดีก็มาถ่ายทอด ความรู้ความสามารถนะ ก็ การเงินนี่ดีเป็นสายเปย์นะเป็นคนชอบทำบุญสุนทานไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะคะเป็นเศรษฐีค่ะ นะ มีฐานะการเงินที่มั่นคงสิ่งที่เขาปรารถนานี่ก็เขาก็ได้คู่แล้วนะก็ช่วยเหลือกันนะคะ สร้าง ครอบครัวคนรักให้มีฐานะเท่าเทียมกัน การเงินนี้ก็หมุนต่อไปค่ะมีการเงินเข้ามาล้นอีกทั้งที่ฐานะก็มั่นคงแล้ว อยู่เคียงข้างกับคนรักนะคะ มีการเงินหมุนตลอดนะตนเองก็ เป็นคนเก่งนะคะมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นนักต่อสู้ค่ะเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะ กรรมอาชีพเขานี้นะคะก็ได้ ยินดีรับใช้ในงานบริการนะคะงานบริการก็ทำให้ตนเองได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ กรรมอาชีพการโยกย้ายได้ดีนอกถิ่นเกิดก็ได้พบกับคนรักนะคะ ชอบแบกชอบหามนะพบคนรักจากคนทางไกลนะบริวารบุตรหลานเขาเนี่ยก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งก็ได้ทำการค้าร่วมกันเป็นผู้มีประสบการณ์คิดได้เริ่มสร้างสรรค์วางแผนแล้วลงมือทำสำเร็จนะได้พบกับ ญาติมิตรบริวารที่ ดูแลเอาใจใส่ในการงานนะตัวเขาเนี่ยก็ได้พบกับคู่รักนะคนรักกับการงานนะงานนี้ก็ได้ลงทุนนะเป็นคนเงียบนะคะบริหารจัดการด้วยสมาธินะคนมีจินตนาการดีค่ะใช้สมาธิในการสร้างหาการเงินรายได้ดีมีผู้คนมา ชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้นะคะเพื่อนมาเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมาจากอีกถิ่นที่หนึ่งมาร่วมชุมนุมกัน ดีค่ะ เลือดลมแข็งขันขยันค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ย สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ คนอบอุ่นนะใจดีมีเมตตาอันนี้ก็มาพบกับคนสายบุญนะสายเปย์ค่ะ ฐานะการเงินมั่นคงค่ะ บิวตี้สวยหล่อมาเจอกันนะคะเหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่เหนือน้ำเหมือนเพชรประกายส่องออกมาจากก้อนหินนะคะ นะกว่า ชีวิตการเรียนรู้นะก็เหมือนดอกบัวอยู่ใต้โคลนตมเป็นเหยื่อกุ้งหอยปูปลาเต่านะแล้วก็ ขึ้นมารับแสงจันทร์แสงตะวันแสงจันทร์นี่แหละนะ ก็เป็นผู้รู้นะคะก็ได้พบกับ ความใจดีมีเมตตานะคะเป็นผู้ให้ต่อไปค่ะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนทางนี้ก็ใช้ ความแคล่วคล่องนะเป็นคนที่แคล่วคล่องว่องไวนะคะ อบันดาลอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้เป็นผู้ให้ค่ะ มีความมั่นคง กับชีวิตครอบครัวคนรักและความมั่นคงกับ ธุรกิจการงานค่ะ Create Creativity ร่าเริงสดใสนะคะ สร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ ยินดีกับ Next Station ขบวนรถไฟสายนี้ไปกันยาวเลยนะคะก็ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ